ผมคิดแทนคนที่โหวตคว่ำจะเป็นเพื่อไทยหรือพรรคร่วมก็ตาม
ครับ ครับ ครับ
ข้อสังเกตนี้ถ้ามันไปผนวกรวมกับ
ครับ
ผลการศึกษาที่อยู่ในรายงานฉบับนี้ซึ่งมาตรา
ครับ
112 เราเปิดทางเลือกเอาไว้ 3 ทาง
ครับ
กรรมาธิการแต่ละคนเห็นยังไงก็ว่ากันไป เช่น ไม่ให้นิรโทษ 112 นิรโทษ
ครับ
112 แบบมีเงื่อนไข
เงื่อนไข
ครับ
แล้วก็นิรโทษแบบไม่มีเงื่อนไขเลย
ครับ
เขาเลยกังวลว่าถ้าหากส่งข้อสังเกตของกรรมาธิการ
ครับ
มันจะไปเปิดช่องให้รัฐบาลออกกฎหมาย
ครับ
และรวมการนิรโทษกรรม 112 เข้าไปด้วยอาจารย์ตีความแบบนั้นไหม
ครับ ผมบอกได้เลยว่าตรงนี้คือการบิดเบือนนะเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องของรายงานฉบับนี้เนี่ยไม่ได้มีการไปพูดอะไรถึงมาตรา 112 เลยนะตรงนี้เนี่ยอยากจะคลายปม 2-3 ปมใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือว่ามีคนบอกว่านี่คือสารตั้งต้น นี่คือหัวเชื้อนะครับซึ่งมีการอภิปรายเงี้ยในสภาด้วยนะครับบางท่านอภิปรายเลยว่านี่คือหัวเชื้อนี่คือสารตั้งต้นที่จะนำไปสู่เรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 ไม่มีเลยในการกล่าวเอาไว้
เดี๋ยวตรงนี้จะสับสนอาจารย์
ครับ
นิรโทษกรรม 112 ไปเกี่ยวอะไรกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา
ครับ ไม่เกี่ยวเลย
ใช่
นั่นสิครับผมบอกไม่เกี่ยว
งงมาก
112 หรือบางคนพูดถึงการแก้รัฐธรรมนูญหมวด
เลย
1 หมวด
ใช่
ยกเลิก
2
ยิ่งไม่เกี่ยวไปใหญ่เลยไม่เกี่ยวเลยครับอย่างที่บอกตรงนี้คือการบิดเบือนไงว่าจะเป็นสารตั้งต้นเป็นหัวเชื้อเป็นอะไรต่างๆก็ตามหรือว่าจะไปเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้มีส่วนตรงนั้นเลยในทางกลับกันเนี่ยถ้าเรามาดูในข้อเสนอนะครับหรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าข้อสังเกตของกรรมาธิการเนี่ยเขียนเอาไว้ในข้อ
ยกเลิก อืมอืมอืม
9.3 ด้วยนะครับว่ามาตรา 110 และ 112 นั้นเนี่ยเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหว
อืม
และเป็นเรื่องความมั่นคงของรัฐดังนั้นต้องพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบ
อืม ใช่
เขียนด้วยด้วยซ้ำไปว่าต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบและเป็นเรื่องที่อ่อนไหวและยังมีความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องเหล่านี้อยู่นะเพราะอันนี้คือปมที่1นะครับส่วนปมที่2บอกว่ารายงานชุดนี้ได้เสนอทางเลือกเกี่ยวกับ 112 เนี่ยเอาไว้3 แนวทาง
สามทาง
คือบอกว่านิรโทษกรรมโดยไม่มีเงื่อนไขนิรโทษกรรมแบบมีเงื่อนไขและไม่นิรโทษกรรมให้ 112 ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของข้อเสนอในรายงานเลยนะครับแต่เป็นความเห็นของกรรมาธิการ
อืม ใช่
ใน3กลุ่มความเห็นนะแล้วก็ไม่ได้มีการนับเสียงโหวตนะครับนะหลายคนอุตส่าห์ไปพยายามนับเสียงโหวตด้านนี้14เสียงอันนี้12เสียงไม่ใช่ไม่มีเลยไม่มีการนับเสียงโหวตและไม่ได้บอกว่านี่คือมติไม่ได้เป็นมติด้วยเป็นเพียงแค่การบันทึกความเห็นของกรรมาธิการแต่ละท่านต่อเรื่อง112นะซึ่งบางท่านไม่ให้ความเห็นก็มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้ไปผูกมัดอะไรเลยกับเรื่องเหล่านี้นะแต่ถามว่าทำไมจะต้องมีการบันทึกความเห็นของกรรมาธิการเอาไว้เนี่ยครับก็คือสิ่งที่สะท้อนให้เราเห็นว่าประเด็นมาตรา 110 หรือ 112 เนี่ยยังคงมีความเห็นที่หลากหลายไงไม่ว่าจะในสังคมก็หลากหลายในโต๊ะกรรมาธิการก็หลากหลายเพราะเราก็เลยบันทึกไว้ว่าแต่ละคนมีความเห็นอย่างไร
อาจารย์ถ้าย้อนกลับไป
ครับ
กรรมาธิการฟันธงไปในรายงานเลย
ครับ
ว่า
เอาไม่เอา
112 ไม่ควรรวมนิรโทษกรรมสมมุตินะ
ครับครับ
มันจะมีโอกาสที่ข้อสังเกตของกรรมาธิการจะไปต่อได้ไหม
ผมคิดว่าก็ถึงแม้จะไปต่อได้ในสภาเช่นอาจจะมีการลงมติจากบรรดาคนซึ่งเขา ลงในครั้งนี้กลับด้านกันอย่างที่คุณวราวิทย์บอกว่าทำให้ชัดเจนเสียว่าไม่เอา112เขาอาจจะผ่านแต่ในสังคมว่ายังไงล่ะ สังคมว่ายังไงนี่คือสิ่งที่เป็นเจตจำนงหลักของการนิรโทษกรรมนะครับเจตจำนงหลักของการนิรโทษกรรมนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการออกกฎหมายนะแต่เจตจำนงหลักของการนิรโทษกรรมนั้นคือการสร้างสังคมที่มีความปรองดองสมานฉันท์เพราะนั้นหมายความว่าคนในสภาก็ต้องเอาด้วยคนนอกสภาประชาชนก็เห็นพ้องด้วยทุกส่วนในสังคมเห็นตรงกันว่าเราจะเดินด้วยการออกจากความขัดแย้งเพราะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะใช้ในเชิงเทคนิคเนี่ยสมมติบอกว่าเอากลับด้านกันละบอกว่าเรื่องนี้ไม่ไปพูด 112เลยปิดประตูเลย
โหวตปิดประตูไปตั้งแต่ชั้นศึกษาเลย
สภาอาจจะโหวตผ่านแต่สังคมไม่เอาด้วยก็เดินไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงบอกว่าท้ายที่สุดเราจึงไม่มีข้อสรุปในเรื่อง 112นะแล้วก็ให้สังคมนั้นไปพิจารณาไปว่านต่อส่วนอะไรที่ตกผลึกไปแล้วเช่นความผิดในคดีหลักคดีรองอันนั้นเดินหน้าไปก่อนคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันไปค่อยๆคลายปมมันไปนะแต่สุดท้ายพอเข้าสภาเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ
ครับ
อืม
เขากลายเป็นการไปบิดเบือนว่าเนี่ยกรรมาธิการเสนอมา3ทางให้รวมให้ไม่รวมให้รวมแบบมีเงื่อนไขไม่ได้เสนอเลย
เอ๊ะจริงๆไอ้สามเงื่อนไขที่ว่านี้ถ้านับคะแนนเสียงกันจริงๆอ่ะ
อันนั้นเป็นเพียงเนื้อหา ครับ
ฝั่งไหนชนะทนายแจมท่านในกรรมาธิการนะครับ
ก็เหลื่อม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 กันอยู่นะคะก็เหมือนรวมเนี่ยจะชนะอยู่ประมาณเสียงหรือ2เสียงค่ะไม่ได้เยอะแต่เราไม่ได้วัดกันด้วยคะแนนเสียงตอนที่เราคุยเราแค่ให้ทุกคนแสดงความเห็นว่าแต่ละคนมีความเห็นอย่างไรเวลาคนอ่านในงานจะได้รู้ว่าเอาคนนี้เห็นด้วยเพราะเรื่องนี้คนนี้ไม่เห็นด้วยเพราะเรื่องนี้
ครับ ด้วยคะแนนเสียง
แต่ผมก็จะเห็นว่า มันจะมีการจัดกลุ่ม
ครับ
ความเห็นของกรรมาธิการ
มีเขามีไอรอมาที่เขาไปทำเป็นนับ
ครับ คือ
เอาไว้
แล้วจริงๆน่ะไอ้ส่วนนี้เนี่ยคือบันทึกเต็มมาเลยนะว่ากรรมาธิการคนไหนไล่คุณไพบูลย์
ครับ อ่า ครับ
ใช่ใช่
ว่ายังไงใช่ไหม่
ใช
คุณรังสิมันต์โรมใช่ไหมอยู่ในกลุ่มที่
ครับ
เงื่อนไข
มีเงื่อนไข
ครับ
ทนายแจมอยู่ในกลุ่มที่ไม่มีเงื่อนไขพรรคเดียวกันเองยัง
ใช่ค่ะ
อืม
เห็นต่างด้วยวิธีการ
ค่ะค่ะ
ครับ